สวัสดีครับจิ๊บครับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Bartender Kami no Glass และในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Bartender Glass of God และกับชื่อภาษาไทยของเขานะครับก็คือ Bartender แก้วแห่งเทพเจ้าอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวอาหารนะครับโดยจะเจาะจงไปที่การทำเครื่องดื่มค็อกเทลแล้วก็มีความดราม่าบวกกับความเป็น Workplace นะครับหรือก็คือจะเจาะจงไปที่อาชีพต่างๆโดยเรื่องนี้ก็จะเจาะจงไปที่อาชีพ Bartender นั่นเองโดยอนิเมะเรื่องนี้จะมีทั้งหมดสองเวอร์ชันด้วยกันนะครับโดยจะมีเวอร์ชันแรกในปี สองพันหก และเวอร์ชันที่ผมนำมารีวิวซึ่งก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองเรื่องย่อคร่าวๆมิวะคุรุชิมะและยูคาริฮิงุจิได้ออกตามหาคนที่จะมาทำหน้าที่ Bartender ในบาร์ของโรงแรมที่พวกเธอทำงานอยู่แต่ก็ยังไม่เจอคนที่ต้องการแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยพวกเธอก็ได้ไปพบเข้ากับ Bartender คนหนึ่งที่มีชื่อว่าซาซากุระซึ่งเขาได้ทำงานอยู่ในบาร์ชื่ออีเดนฮอลล์และเรื่องราวต่างๆก็ได้เริ่มต้นขึ้นสิ่งที่ผมสนใจสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เลยก็คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะแนวอาหารที่โฟกัสไปที่ในเรื่องของเครื่องดื่มหรือว่าการทำค็อกเทลแล้วก็อาชีพของ Bartender ซึ่งอนิเมะแนวอาหารที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มเนี่ยสำหรับผมถือว่าไม่ได้มีออกมาบ่อยมากสักเท่าไหร่ต่อมาคือเรื่องนี้เนี่ยเขาก็จะเล่าให้เห็นถึงรูปแบบการทำงานรวมไปถึงแนวคิดของ Bartender ผ่านตัวละครแต่ละตัวในเรื่องแล้วก็ในเรื่องก็ค่อนข้างจะมีบทพูดในเชิงปรัชญาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นปรัชญาที่เกี่ยวข้องกับตัวของ Bartender รวมไปถึงเรื่องอื่นๆหรือว่าในมุมมองของตัวละครตัวอื่นๆและตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งก็จะส่งผลไปถึงการทำค็อกเทลหรือเครื่องดื่มในแบบของแต่ละคนและเครื่องดื่มแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะมีการเล่าถึงเรื่องของชื่อแล้วก็ที่มารวมไปถึงความหมายต่างๆที่จะสื่อหรือว่าส่งให้กับผู้ดื่มทำให้เครื่องดื่มที่ปรากฏในเรื่องเนี่ยก็จะดูมีคุณค่าหรือความสำคัญทำให้การดื่มเนี่ยดูมีความเป็นศิลปะมากกว่าการที่เราพูดถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วจะนึกถึงการดื่มเอาเมาเฉยๆแล้วก็สุดท้ายในเรื่องของงานภาพนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็แอบเสียดายตรงช่วงของการทำค็อกเทลเนี่ยผมรู้สึกว่าแอคชั่นมันดูน้อยไปหน่อยแล้วก็รวมถึงการทำค็อกเทลบางช่วงเนี่ยเขาก็จะมีการตัดหรือว่า skip ออกไปและสิ่งที่ผมยังติดอยู่นะครับสำหรับเรื่องนี้ก็คือเรื่องนี้เนี่ยดูมีความเฉพาะเจาะจงหรือว่ามีความเฉพาะเรื่องเฉพาะกลุ่มที่ค่อนข้างสูงแต่ว่าเรื่องเนี่ยก็จะค่อนข้างเล่าในมุมอื่นๆหรือว่าประเด็นอื่นๆเข้ามาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวละครซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีด้านต่างๆที่เล่าแตกต่างกันออกไปสำหรับผมที่โฟกัสในเรื่องของ Bartender หรือว่าการทำค็อกเทลเป็นหลักเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันดูแวะเยอะไปสักหน่อยแต่ก็มีเหตุผลที่พอเข้าใจได้นะครับก็คือเรื่องนี้เนี่ยเขาจำเป็นต้องปู story ของตัวละครแต่ละตัวเพื่อให้มันสัมพันธ์กับตัวค็อกเทลที่เขาจะเสิร์ฟในเรื่องนั่นเองส่วนต่อมาก็คือ story หรือว่าเนื้อหาที่เกี่ยวกับตัวละครรองที่เป็น Bartender หลายๆตัวซึ่งผมคิดว่ามันดูมีความน่าสนใจแต่ว่าเรื่องเนี่ยก็เล่าหรือว่าขยายออกไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่ด้วยเรื่องของจำนวนตัวละครด้วยด้วยเรื่องของเวลาที่มีจำกัดด้วยแต่ว่าในส่วนของตัวละครรองที่เป็น Bartender แล้วดูจะเล่าไปได้ไกลที่สุดสำหรับผมก็คงจะเป็นในส่วนของตัวละครที่มีชื่อว่าเฉิน ซึ่งเขาก็จะดูมีเรื่องราวที่มีทั้งในส่วนของ backstory แล้วก็ประเด็นเฉพาะตัวของเขาที่พอเอามาเล่าแล้วเนี่ยมันดูเล่าแล้วขยายมาได้ไกลที่สุด ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยตัวละครเฉินเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวหรือมี story เนี่ยเรียกได้ว่าเยอะพอๆกับตัวเอกอย่างซาซากุระเลยก็ว่าได้ สุดท้ายเรื่องนี้สำหรับผมก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเนื้อหาของตัวซาซากุระที่เขาปูมาค่อนข้างจะใหญ่ แต่ว่าลงค่อนข้างง่าย และบางประเด็นที่เกี่ยวกับตัวของซาซากุระในช่วงต้นเรื่องเนี่ยก็แอบรู้สึกว่ามีบางประเด็นที่มันยังดูไม่ค่อยเคลียร์หรือว่ายังไม่ค่อยดูลงตัวมากสักเท่าไหร่อยู่ก็ขอสรุปโดยรวมเลยสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ก็เล่าแล้วก็เจาะลึกให้เห็นถึงอาชีพ Bartender อีกทั้งยังเป็นอนิเมะแนวอาหารที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มโดยตรงด้วย mood tone ค่อนข้างจะเล่าในมุมของความเป็นผู้ใหญ่นะครับจังหวะในการเล่าก็อาจจะค่อนข้างช้า เพื่อเน้นความดราม่าในเรื่องเนี่ยก็จะไม่ได้มีประเด็นใหญ่ๆอะไรที่ส่งผลกับเรื่องให้ได้ตามหรือว่าได้ลุ้นสักเท่าไหร่แต่จะเป็นการเล่ากระจายเนื้อเรื่องและบทบาทให้กับตัวละครต่างๆมากกว่าทั้งในส่วนของ Bartender แล้วก็เหล่าลูกค้าบางส่วน ใครที่ชอบแนวเกี่ยวกับอาหารโดยเฉพาะเครื่องดื่มเนี่ยสำหรับผมเรื่องนี้ถือว่าก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในด้านของการนำเสนอ ส่วนใครที่ดูมาทั้งสองเวอร์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งของเวอร์ชันนี้แล้วก็ของปี สองพันหก เนี่ยก็มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่า ส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังดูมาแค่เวอร์ชันเดียว ซึ่งก็คือเวอร์ชันนี้นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ ก็คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ